นิทรรศการเฉลิมฉลองการเปิดตัว THM Art Space ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับนิทรรศการศิลปะที่ชื่อว่าจบแบบนี้ดีที่สุดจากศิลปินแห่งยุคเตยยี่ หรือเตยประภัสสรศิลปินชื่อดังที่มาสะบัดปลายปากกาสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกให้กับผู้ชมผลงานได้อย่างลึกซึ้งและเชื่อว่าคำภาษาไทยจะสามารถสร้างสรรค์ให้เป็นงานศิลปะได้ โดยวิชิตพงษ์นิธิเลิศวิวัฒน์กล่าวถึงจุดเด่นของ Art Space แห่งนี้ว่ามีความตั้งใจที่จะให้เป็นศิลปะที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายและไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปชมอาร์ตแกลเลอรี่เสมอไปซึ่งนิทรรศการจบแบบนี้ดีที่สุดผลงานของศิลปินดังเตยยี่ที่มีผลงานอันโดดเด่นด้านการใช้คำเป็นสื่อกลางในการสะท้อนความรู้สึกภายในผลงานนำเสนอเล่าเรื่องราวความรักที่จบลงผ่านศิลปะประเภท text art จากสัมภาษณ์บุคคลจำนวน 15 คนและจัดแสดงร่วมกับศิลปินอีก 5 ชิ้นพร้อมสร้าง text art ขึ้นมาเล่าความรู้สึกความทรงจำที่เคยงดงามผ่านปลายปากกาติดตามรายละเอียดและนิทรรศการใหม่ๆได้ทางโซเชียลมีเดียของ THM Art Space และ TheHappyMaison ได้ทาง Instagram Facebook Fanpage TheHappyMaison ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเตยยี่จัดนิทรรศการร่วมกับ THM Art Space เป็น Space แห่งใหม่ จะบอกว่าเป็น Hidden Gem แล้วกัน เพราะว่า Space เนี้ยอยู่ที่ร้านอาหารเก่าแก่ย่านสมุทรปราการ ก็เลยอยากที่จะ เอางานศิลปะของตัวเองมาให้พี่น้องชาวสมุทรปราการได้ชมกันบ้าง เพราะว่าปกติ Exhibition เตยจะจัดแค่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็รอบเนี้ยเราตั้งใจทำ Space ตรงเนี้ยให้เป็นห้องเก็บของ ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่เก็บของจากบ้านแฟนเก่า เรารู้สึกว่ากล่องลังเราเยอะมาก แล้วณวันเนี้ยเราก็มีคำถามว่าจริงๆแล้วมีใครยังเก็บของแฟนเก่า แล้วก็ไม่กล้าทิ้งอยู่ไหม เราก็เลยตั้ง headline ว่าจบแบบนี้ดีที่สุด คือส่วนใหญ่แล้วงาน Exhibition เตยยี่จะเน้นให้ทุกคนได้พบอิสรภาพทางความรู้สึก ณ วันนี้เราแค่อยากเขียนงานที่ให้คนได้เข้าใจถึงความคิดถึง การยึดติด แล้วก็ความรักแล้วก็ การให้อภัย เราก็เลย select ของทั้งหมด 20 ชิ้นจากบุคคลจริงๆ ใน 6 ชิ้นของ exhibition นี้จะเป็นคำของเตยยี่ เป็นของของเตยที่เอามาจัดแสดงด้วย ส่วนอีก 14 ชิ้นเป็นของแฟนๆ แฟนคลับ หรือว่าเพื่อนๆ ที่เราทำ research มาแล้วว่าเรื่องของเขาน่าสนใจประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในนี้ที่ทุกคนเห็นจะเป็น space ห้องเก็บของ เราจะเห็นว่าเราเอากล่องลังมาทำเป็นเหมือนแท่นวางของ แต่ว่าในนั้นจะมีเรื่องราวจะมีให้ฟังเสียง จากบุคคลจริงๆ มีคำเขียน ที่มาจากเตยยี่คือหลักๆแล้ว เตยมีความเชื่อหนึ่งคืออยากให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะ แล้ววันนี้เตยก็ยังทำสิ่งที่เตยเชื่ออยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มา เพราะว่า exhibition นี้กิมมิค หลักๆเลยคือให้คนอะมาฝากของแฟนเก่ากับเรา เราจะไม่ทิ้งเราจะไปบริจาคต่อ แล้วก็มีห้องหนึ่งข้างด้านหลังที่ให้คนได้มาทิ้งความรู้สึกของตัวเอง จะสุขจะทุกข์จะเศร้ามาฝากไว้กับเรา เรามีห้องนั้นเตยเรียกว่าห้องแห่งความจริงแล้วกัน เพราะว่าถ้าใครได้เห็นสี exhibition เราจะย้อมฟ้าทั้งหมดเพื่อให้ทุกอย่างเนี้ยมันดูเป็นควันอดีต ให้มันดูมีแต่ความรู้สึกที่มันเก่า พอเข้าไปอยู่ห้องหนึ่งจะเป็นห้องที่ใช้ไฟจริงแล้ว เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่ ให้ทุกคนได้เจอความจริงในใจ ความจริงก็คือเขาไม่อยู่แล้วรับให้ได้ ในงานนี้เราจะมี QR code นะคะ QR code เนี้ย เป็นการสัมภาษณ์ เราจะบันทึกเสียงตอนสัมภาษณ์ตอนทำ research เจ้าของเรื่อง เพราะฉะนั้นแต่เตยเน้นว่าเป็นคลิปเสียงที่ดิบมาก มันจะมีความจริงอยู่ในนั้น เยอะมาก จะมีแต่ละเสียงจะแตกต่างกัน บางคนยังเศร้า บางคนไม่เศร้าแล้ว บางคนไม่รู้สึกอะไรแล้วด้วยซ้ำวันนี้ฝากพี่ทิ้งเลย ก็อยากให้ทุกคนมาจะบอกว่าเป็น exhibition ที่รวมความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาหนึ่งของคน หลาย ๆ คน ถ้าวันนี้ แต่มองที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ความรู้สึกแล้วกัน แต่ว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมพิพิธภัณฑ์ความรู้สึก ของบางชิ้นไม่มีค่าแล้วเรามองว่ามีค่า ของบางชิ้นเจ้าของไม่อยู่แล้ว แต่วันนี้เรามาจัดแสดง จริง ๆ สิ่งแรกเลยนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ เราจัดงานเนี้ยฟรี ปกติ exhibition เตยยี่นะคะ เราจะมีผู้สนับสนุนแตกต่างกันไปเนาะ บางงานเราจะแบบไม่มีเงินเลย เราเลยต้องเก็บค่าบัตร art ทุกวันนี้ใช้เงินงาน art ทุกวันนี้ใช้เงินขออนุญาตบอกอย่างนี้ดีกว่า แต่งานนี้เจ้าของ space จัดเต็มมาก ไม่คิด ค่าใช้จ่ายเลย มาฟรี แล้วก็มาดื่มด่ำสิ่งที่ทุกคนจะได้เตยหวังว่าทุกคนจะได้เจอ ความรู้สึกข้างในตัวเองแล้วกัน เผื่อได้เจออะไรก้อนอะไรบางอย่างแล้วมาฝากไว้กับเรา แต่ว่าที่นี่เป็นจุดรับความรู้สึก Exhibition จบแบบนี้ดีที่สุดนะคะ by เตยยี่ร่วมกับ THM Art Space นะคะ คือจัดตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายาวไปถึง 27 ธันวา แต่ที่สำคัญคือหยุดทุกวันพุธ ใครที่สนใจมาสามารถดูใน IG เตยยี่ก็ได้ หรือว่าดูใน IG THM Art Space ก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมาดื่มด่ำแล้วก็มาใช้เวลาไม่ต้องรีบ เพราะว่าหนึ่ง เป็น space ที่เปิดไว้เป็นที่พักใจอยู่แล้วลายเซ็นเตยยี่ บอกเสมอว่าอยากให้ทุกคน ได้มีเพื่อนทางความรู้สึก วันนี้ไม่มีใครอยู่รู้สึกหนาวเหน็บ รู้สึกคิดถึงใครสักคนมาทิ้งความรู้สึกที่ exhibition เรา